รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Awaycation พาคุณผู้ชมมากระบี่เที่ยวนี้เนี่ยเราพามาเช็คอินในโรงแรมหนึ่งค่ะ ที่เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดความ luxury ของกระบี่เลยทีเดียว แถมได้ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เรียกว่าแขกที่มาเช็คอินที่นี่เนี่ยจะได้เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติแน่นอน เพราะว่าตัวรีสอร์ทเนี่ยตั้งอยู่ในจุดที่เรียกว่าโอบล้อมไปด้วยภูเขาค่ะ แถมอยู่ติดสามชายหาดเลยค่ะ เรียกว่าทั้งภูเขาทั้งทะเล แต่ที่สำคัญต้นไม้ใหญ่ๆในโรงแรมนี้แน่นมาก อยู่กับความเขียวขจีอยู่กับความสมบูรณ์ของธรรมชาติเลย วันนี้ตามเรามาเช็คอินที่นี่ค่ะ Rayavadee Resort จะน่าพักแค่ไหนตาม Awaycation มาเลยค่ะ Awaycation ร่วมกับเว็บ Connection Market แหล่งรวม voucher ที่พักราคาพิเศษ พร้อมดีลสุด Exclusive ที่ไม่ว่าคุณจะมองหาที่พักที่ภูเก็ต กระบี่ เขาหลักหรือว่าสมุย คลิกเข้าไปสำรวจ voucher ที่ลดกันแบบจุกๆ ได้ที่ market dot webconnection dot asia เพียงแค่ใส่โค้ด Awaycation คุณก็จะได้ดีลที่การันตีว่าราคาดีมีของแถม ในที่พักสุดหรูอยู่สบายที่เว็บ Connection คัดสรรมาให้คุณค่ะ สนับสนุนโดย สายการบินบางกอกแอร์เวย์ส Asia's Boutique Airline ทิปฟลายชัวร์ประกันเดินทางในประเทศที่ดีที่สุดจากทิพยประกันภัย เดี๋ยววันนี้พาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับ Rayavadee Resort ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เราอยู่กับคุณหนุ่มแล้วค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณการครับสวัสดีครับผม
ค่ะ บรรยากาศเย็นๆนี่ดีมาก
ครับผมถือว่าเป็นอ่าตอนนี้เราอยู่ที่หาดที่คิดว่าสวยที่สุดหาดหนึ่งในจังหวัดกระบี่นะครับเคยติด
อือหือ อืม
top อ่า top อันดับต้นๆของโลกขึ้นชื่อว่าหาดที่สวยที่สุดก็คือหาดพระนางนะครับผมก็จะเห็นใช่ครับผมก็จะมีหินงอกหินย้อย
อ่า แล้วดูวิวข้างหลังสิ อืม
ซึ่งอ่าตรงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดอ่าท่องเที่ยวยอดนิยมที่
อืม
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเนี่ยชอบมาเที่ยวนะครับเพราะว่ามี
อืม
ทัศนียภาพที่สวยงามก็คือในเรื่องของ อ่าภูเขาหินปูนนะครับหินงอกหินย้อยแล้วก็ทรายที่ขาวแล้วก็ยาวไปจนถึงฝั่งโน้นซึ่งอ่าเหมาะกับการท่องเที่ยวถ่ายรูปเป็นอย่างมากครับ
ค่ะ อืม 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 แล้ว Rayavadee ตั้งอยู่ตรงนี้พอดี
ครับเป็นความโชคดีของ Rayavadee ที่มีธรรมชาติที่ค่อนข้างดีณตรงนี้แต่ภายในของเราก็มีความเป็นธรรมชาติยังคงสมบูรณ์มากนะครับ
ค่ะ อืม อืม อืม
ก็คือคอนเซปต์ของเราก็คือเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาตินะครับคือลดช่องว่างระหว่าง
อืม
คนกับธรรมชาติคือร่างกายเราก็เป็นธรรมชาติคนก็เป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นแล้วเราเชื่อว่าเราอยู่ร่วมกันได้โดยไม่เบียดเบียนกันก็
อืม ค่ะ เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติจริงๆอ่า
เป็นเรื่องของธรรมชาติครับนักท่องเที่ยวที่มาเราก็อยากให้ได้มาเขาเรียกว่าใช้ธรรมชาติเหล่านี้บำบัดความเครียดหรือ
อืม
มาแล้วได้ท่องเที่ยวได้พักผ่อน
ค่ะ
มาแล้วได้ช่วงใช้เวลากับครอบครัวหรือฮันนีมูนหรือมามา รำลึกถึงเหตุการณ์ กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคือมาใช้เวลาพิเศษด้วยกันกับเราครับผม
อืม
กิจกรรมก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าเนื้อที่ของเราค่อนข้างกว้าง
อา ค่ะ
บวกกับกิจกรรมภายในเราก็มี
เยอะ
สันทนาการให้แขกของเราทำนะฮะเริ่มจากกิจกรรมของเด็กไปจนถึงกิจกรรมของผู้ใหญ่ที่
ค่ะ อา อืม
คิดว่าไม่เบื่อแน่นอนครับพักกับเราเนี่ยสามสี่ห้าวันนี่มีมีให้ทำทุกวันครับผม
อา ค่ะ อืม แต่ข้างในก็มีอะไรให้ทำเยอะ อย่างเช่น จริง ๆ นอนที่ เขาเรียกอะไรนะ facility นอนแช่ที่สระ
ครับ
Main pool ก็
ใช่ครับคือสระว่ายน้ำของเราเป็น
อืม
free form นะครับ
อืม
เป็นเขาเรียกว่าอีกหนึ่งไฮไลท์ที่พอลงไปอยู่ในสระก็จะเห็นเหมือนกับอยู่ในทะเลนะครับเพราะว่าเป็นระดับเดียวกับสายตาเป็น Infinity Pool แล้วก็
อืม ค่ะ อืม
สามารถทำกิจกรรมก็คือรอบนอกเนี่ยสามารถนอนพักผ่อนอ่านหนังสือแล้วก็สั่งอาหารมาทานได้ครับระหว่างวันื
อ
ครับผมพระอาทิตย์ตกด้วยฝั่งโน้นสวยงามเป็นอย่างมาก
ม อา
ครับผม
ซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นที่ตั้งของร้านอาหารด้วย
ร้านอาหารไร่ทะเลใช่ครับ
จริง ๆ มีกี่ร้านคะคุณหนุ่ม?
ร้านอาหารเรามีทั้งหมดสี่ร้านนะครับก็คือเริ่มจากนะครับเป็น
อา
ฝั่งล็อบบี้ของเรานะครับก็คือร้านอาหารรายาไดนิ่งคอนเซ็ปต์ก็จะเป็นอาหาร
ค่ะ
breakfast เป็นหลักนะครับณ season นี้ส่วน
ค่ะ
ที่สระว่ายน้ำก็จะเป็น Asian concept ก็จะเป็นร้านอาหารไทยบวกอาหารเอเชียที่คนไทยคุ้นอยู่แล้วนะครับ
อืม
ส่วนที่กรอตโต้ร้านอาหารที่ถัดจากตรงนี้ไปอีกนิดนึงกรอตโต้ก็จะขึ้นชื่ออยู่แล้วครับผมเป็นร้านอาหารที่มีทัศนียภาพที่สวยงามมองเห็น
อืม อืม
Happy Island นะครับ
อืม
ร้านนี้ก็จะเป็น Mediterranean concept นะครับก็จะเป็น
ค่ะ
casual food ก็คือสามารถทานได้แบบเร็วๆง่ายๆครับผมแต่อร่อยครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็อีกที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ก็คืออาหารไทยนะครับเป็นครัวพระนางก็เป็น
อืม
signature ของเราครับ
อืม
มาแล้วต้องได้ทานอาหารไทยที่นี่ครับ
อา โอ้โฮ เรียกว่า สี่ ห้องอาหารนี้
ครับ
แน่นทุกที่ อา แต่พูดถึงการเดินทางมาที่ Rayavadee หน่อยค่ะ สมมุติว่าคนบินมาถึงสนามบินกระบี่ปุ๊บ
ครับ
อืม
บางท่านอาจจะยังนึกไม่ออกว่าเอ๊ะ Rayavadee เราอยู่เป็นเกาะหรือเป็น เขาเรียกว่าเป็นเกาะหรืออยู่บนแผ่นดินใหญ่ถ้าดูจากแผนที่จริงๆเราอยู่บนแผ่นดินใหญ่นะครับแต่ว่าเป็นแหลมที่ยื่นออกมาในทะเลนะครับแต่ว่าภูเขาหินปูนบล็อกไว้ก็ก็อาจจะดูแต่แผนที่อาจจะดูเหมือน
ค่ะ อืม อืม
เกาะแต่ไม่ใช่เกาะนะครับแต่ต้องโดยโดยสารทางเรืออาจจะเหมือนเกาะตรงนี้นะครับจังหวัดกระบี่อยู่ห่างจากกรุงเทพนะครับใช้เวลาเดินทางทางเครื่องบินประมาณหนึ่งชั่วโมงกับยี่สิบนาทีนะครับ
อืม อืม อืม
ก็ลงมาทางตอนใต้จะอยู่ระหว่าง เขาเรียกว่า จังหวัดตรังกับจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอถึงสนามบินกระบี่เนี่ยใช้เวลาเดินทางมาที่ท่าเรือส่วนตัวของเราประมาณสิบห้านาทีโดยรถยนต์ก็ถือว่าไม่นานมากนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วพอมาลงมาที่ท่าเรือแล้วก็จะมาขึ้นเรือนะครับเดินทางเข้ามาโดยเรือเข้ามาที่ Rayavadee ใช้เวลาอีกสิบห้านาทีนะครับซึ่งเป็นสิบห้านาทีที่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เพราะว่าจะเริ่มเห็นนะครับเกาะแก่งต่างๆตั้งแต่การเดินทางเข้ามาพักแล้วครับ
สิบห้านาที อ
ถือืว่าไม่นานเป็นเวลาที่พอดีมากครับครับผมก็ผมในนามตัวแทนของพนักงาน
ม
Rayavadee นะครับก็ขอเชิญนะครับนักท่องเที่ยวทั้ง ประเทศประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศเชิญนะครับมาเที่ยว ชื่นชมธรรมชาติที่เรามีไว้ของเราเนี่ย เป็นธรรมชาติจริงๆเพราะว่าตั้งแต่เปิดรีสอร์ทมาปีนี้ครบยี่สิบแปดปีมีความสมบูรณ์เพิ่มขึ้นจากวันที่ เริ่มมาด้วยซ้ำเพราะว่าเรายังคงมีธรรมชาติที่ค่อนข้างสมบูรณ์สัตว์ป่าจะเห็นได้ชัดๆก็มีนกเงือกที่บ่งบอกถึงความสมบูรณ์สูงสุดของ วงจรชีวิตนะครับหรือว่า
ค่ะ
ระบบนิเวศ ก็จะมีค่างแว่นที่เป็นไฮไลท์เลยจะมีอยู่โดยทั่วไปนะครับอันนี้คือธรรมชาติของสัตว์ป่าแล้วมีอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับส่วนของเราก็ทำกิจกรรมที่เชิงอนุรักษ์ไม่ว่าจะเป็นการเก็บขยะนะครับบนพื้นที่ทั่วไปเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ขยะไม่ได้มาจากแค่นักท่องเที่ยวคือมาจากระดับน้ำขึ้นน้ำลงด้วยพอน้ำขึ้นก็ทิ้งขยะไว้เราก็พาพนักงานไม่ใช่แค่เรานะครับสิบแปดโรงแรมในนี้จับมือกันทุกวันพุธวันนี้เราก็ไปเก็บขยะกันมาทุกวันพุธนะครับจะต้องเก็บขยะช่วยกัน
อืม
ทำให้หาดของเราสวยงามนะครับ
ค่ะ อืม อ่ะ
ครับผม
ก็เชิญชวนให้ทุกท่านเนาะ
เชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวครับผม
มาพักผ่อนที่ Rayavadee กันค่ะ
รายวดีครับผม
วันนี้ขอบคุณคุณหนุ่มมากค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ต้องยอมรับค่ะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับโควิดไปอีกยาวๆเลยค่ะ สิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คืออากาศสะอาดสะอาด แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ตอนนี้มีเครื่องนี้เลย เครื่องผลิตโอโซน โอ ทรี รุ่น จี วัน ค่ะ เป็นเครื่องที่เขาช่วยกำจัดเชื้อโรคในอากาศได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เรียกว่ากำจัดทั้งไวรัสแบคทีเรีย ควันบุหรี่ แล้วก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไปจนถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆ แล้วดูเครื่องสิเห็นไหม เล็กขนาดนี้ค่ะ จะวางไว้ในห้องนอนก็ได้ ห้องครัวห้องน้ำหรือว่าจะเอาไว้ในรถยนต์ยังได้เลยค่ะ ปกติราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้ลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เข้าไปดูในรายละเอียดที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอส ไอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าจะโทรไปที่ call center ของ พี เอส ไอ ก็ได้ค่ะ หนึ่งสองสี่เจ็ด ค่ะ ทิปฟลายชัวร์ประกันเดินทางในประเทศที่ดีที่สุดจากทิพยประกันภัย
สวัสดีค่ะพี่การ
อ่าสวัสดีจ้าก้อย
ยินดีต้อนรับนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห นี่กำลังถ่ายรูปเขียวไปหมดเลย
โอ้นี่บรรยากาศกำลังดีเลยค่ะแสงกำลังสวยเลย
สวยเนาะแล้วแสงแบบว่าลำไรลำไรลอดต้นไม้มาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
มีภูเขา
ใช่ค่ะ ธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ
ธรรมชาติล้วนๆเลย
Rayavadee เราอยู่ในพื้นที่ทั้ง ห้าสิบหก ไร่เลยนะคะ
อันเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ ห้าสิบหก ไร่แล้วก็เรามีต้นมะพร้าวเยอะมากประมาณพันต้นเลย
อืม
ห้องพักของเรามีทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด ห้องนะคะ แล้วก็มีเป็นแบบวิลล่าเนี่ยก็เจ็ด
เก้าสิบเจ็ด อืม
วิลล่าค่ะ
อืม
สำหรับ room type แล้วก็มีรวมๆก็ประมาณ เก้า room type ค่ะ ค่ะพี่การอันนี้จะเป็นห้อง pool pavilion นะคะลักษณะเด่นก็คือจะมีสระน้ำอยู่ในบริเวณบ้าน
อืม อืม
แล้วก็มี
อืม
เก้าอี้อาบแดดด้วยนะคะ
โอ
ซึ่ง้จะมองเห็นว่าห้องพักของเราเป็นลักษณะทรงกลมนะคะซึ่งในการสร้างห้องพักของเราเราพยายามให้ตัดต้นไม้น้อยที่สุด
อืม
หรือว่าแทบจะไม่ตัดต้นไม้เลยค่ะ
อืม อืม
ก็เลยต้องสร้างเป็นทรงกลม
อืม
ถ้ามองแบบจากข้างบนจะมีลักษณะคล้ายๆตารางหมากรุกนะคะ ถ้าเรามองจากข้างนอกนะคะ
อืม
เราจะไม่เห็นเลยว่าข้างในจะมีบ้านพักอยู่
อืม โอ้
จะเป็นคล้ายๆสวนมะพร้าวเลยค่ะ
โดยเฉพาะหลังนี้นะคุณผู้ชมพิเศษมากๆดูสิ แถมวิวอ่ะ
วิวสวยค่ะมีภูเขาหลั่งบ้านด้วย
ใช แถมภูเขาหลังติดภูเขาหน้าติดสระเลย
ใช่ค่ะ เนี่ยเผลอๆตอนเช้าเนี่ยพี่การก็มีโอกาสได้เจอลิง เจอค่างแว่นด้วยนะคะ
<laughs> ต้องเผลอๆด้วย <laughs> จะ
<laughs> มีนกเงือกด้วยนะคะช่วงนี้นกเงือกมีหลายตัว้เลย
เอาเหรอโอ แสดงว่าธรรมชาติมากๆถ้ามีนกเงือก
ใช่ค่ะ อุดมสมบูรณ์เลยค่ะ
อืมเข้ามาถึงในตัวบ้านแล้วอืม
ใช่ค่ะ เราอยู่ในบ้านแล้วค่ะพี่การตอนนี้เราอยู่ในส่วนของชั้นล่างนะคะ เพราะว่าที่บ้านเราจะมีสองชั้น
อืม
ชั้นล่างก็จะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่นค่ะ
อืม อืม
ซึ่งปกติในบริเวณนี้เราก็จะมีโซนมินิบาร์นะคะ
อ่า
พวก น้ำดื่มชากาแฟก็จะมีบริการอยู่ให้แล้ว
อืม
ซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะแล้วก็ที่สำคัญทางแม่บ้านของเรามีจัดเตรียมผลไม้ให้ทุกๆวันค่ะ
อืม อ่า
โอเค แล้วก็ถ้าพี่การต้องการทำกิจกรรมเสริมในแต่ละวันเราจะมีจัดเตรียมตาราง
อืม
activity ไว้ในห้องให้ด้วยนะคะ สามารถจองได้เลย
อ่า ก็คือมีทั้งที่เป็น complimentary แล้วก็แบบจ่ายเงิน
ใช่ถูกต้องค่ะ
อย่างเช่นอันนี้ที่มีไปเกาะแก่งต่างๆอาจจะต้องจ่ายเงินเป็นแบบว่าเป็นทัวร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ก็มีแบบที่แต่ละวันที่เขาเป็น complimentary
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างเช่นไปปีนเขา
อืม
อ่าขึ้น viewpoint หรือว่ามีโยคะตอนเช้าแบบนี้ค่ะ
อืม
ก็จะเป็น complimentary
อ่าอันนี้เป็น complimentary แต่แต่ละวันไม่เหมือนกันต้องดูตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าส่วนฝั่งนี้
ค่ะแล้วก็มาด้านนี้ค่ะ เราจะมีจัดเตรียมเป็นตะกร้าปิกนิกให้นะคะ
อืม
Rayavadee เราไม่มี beach bag ค่ะพี่การ เราจะให้เป็นตะกร้าค่ะ
อืม
ใส่น้ำใส่ผ้าเช็ดตัวของได้เลย
มาดู
ไปสระน้ำใช่ค่ะ
อันนี้เหรอ เราก็ไปหาดนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีรองเท้าแตะให้ด้วยนะ
มีรองเท้าแตะสำหรับข้างนอกนะคะ
เผื่อบางคนไม่ได้เอารองเท้ามาอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็อันนี้สำคัญเลยค่ะ สมมติถ้าพี่การต้องการสั่งอาหาร หรือว่าจะจองสปาเพิ่ม
อืม
ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ดูได้
อืม
ได้ตรงนี้เลยค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
อ่า อ่า ค่ะ อันนี้อะไรอ่ะตัว
อันนี้เป็นป้ายค่ะสำหรับแขวนหน้าบ้านนะคะ คือไม่อนุญาตให้เข้ามารบกวน
อืม
หรือว่าต้องการเรียกแม่บ้านเข้ามาทำความสะอาด
อืม
ก็สามารถแขวนหน้าประตูหน้าบ้านได้เลย
อืม อือืม
เชิญเลยค่ะ
อารมณ์เหมือนอยู่บ้านเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เหมือนเดินขึ้นบ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยชั้นสอง
ลักษณะการทำบันไดของเราก็เป็นการทำบันไดแบบวนบ้านค่ะ
อืม อ
เพื่อประหยัดพื้นที่ด้วยนะคะ
ืม อ๋อ
ค่ะ
โอ้โห ขึ้นมาชั้นสองเขาแบบ
สวยไหมคะ
สวย เนี่ยข้างหัวเตียงโดยเฉพาะหัวเตียง
<laughs> ใช่ค่ะ หัวเตียงเราตกแต่งแบบเน้นธรรมชาติเช่นกันแบบพยายามให้เป็นป่าไผ่นะคะแต่ว่าอันนี้เราสร้างขึ้นมานะคะเพื่อให้เสมือนจริงที่สุดค่ะ
อืม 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 อืม
ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ที่ห้องนอนเราก็มีโต๊ะทำงานให้นะคะ
อ่า
วิวสวยมากเลยค่ะ วิวโต๊ะทำงานตรงนี้เราสามารถมองเห็นข้างนอกชมวิวไปนะคะ
ทำงานไปชมวิวไป
สามารถเปิดออกดูได้นะคะ
อ๋อเหรอ ไหนไหนไหนหนูเปิดซิเปิดไง
ค่ะ ก้อยลองเปิดให้ดูค่ะ อันนี้เลยค่ะ
อ๋อ โอ้โห วิว
สวยไหมคะ วิวโต๊ะทำงาน
มีกระรอกด้วยเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
นี่นั่งโต๊ะทำงานแล้วก็มองวิว
นี่ทำงานไม่รู้เวลาเลยค่ะ ถ้าวิวแบบนี้
ตอนแรก ตอนแรกไม่คิดจะทำงานนะ พอเห็นโต๊ะแล้วเห็นวิวงี้ เออเนาะ
<laughs> ค่ะ
เอามานั่งจิ้มจิ้มจิ้ม เออ ถ้าจะดีอ่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนของห้องนอน ซึ่งด้านหลังก็จะมีตู้เสื้อผ้าอีกตรงนี้
ใช่ค่ะ มีตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งบริการไว้ให้เลย
อืม อ่า ในตู้ก็จะมี bathrobe ด้วยใช่ไหม
มี bathrobe ค่ะ slipper ตู้เซฟ
อืม
ทุกอย่างเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
อ่า ห้องน้ำขนาดกำลังพอดีพอดี
ใช่ค่ะ ในห้องน้ำเราก็มี
อ่า
bathtub ด้วยนะคะ มีห้อง
อืม
shower แยกค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำแยกให้ชั้นบนชั้นล่างนะคะ
อืม อ่า
ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นถ้าระหว่างพักลูกค้าต้องการจะส่งผ้าซักนะคะเรามีบริการซักรีดค่ะถังซักรีดอยู่ด้านนี้เลย
อืม อืมอื
ค่ะ แล้วก็มีพวกสบู่แชมพู
ม
สเปรย์กันยุงก็จัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม อ่ะ อันนี้เป็นอีกหนึ่ง room type อันนี้อะไรนะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็น Pool Family Villa ค่ะ
Pool Family Villa
ใช่ค่ะ ห้องนี้ก็จะมีสองห้องนอนนะคะ มีชั้นบนชั้นล่างเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าตัวห้องนอน
อืม
master เราจะอยู่ตรงนี้เลยค่ะเตียงก็จะใหญ่กว่าพื้นที่ห้องก็จะใหญ่กว่าค่ะ
อื ม ใหญ่กว่า
ค่ะ
การตกแต่งไม่เหมือนกันด้วยนะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะดูพิเศษขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวนะ อืม แต่ก็กว้างขวางและสะดวกสบาย
ใช่ค่ะ
แล้วก็สามารถเปิดออกไปแล้วก็ลงสระได้
ใช่ค่ะ
อืม ข้างข้างในห้องน้ำนี่แบบ โอ้โห กว้างขวางมาก
ใช่ค่ะ มันกว้างกว่า
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเรามีแยกอ่าง แยกห้อง shower ให้ด้วยนะคะ
อืม อ๋อ
ใช่ค่ะ เราสามารถอาบน้ำในเวลาเดียวกันได้เลย ไม่ต้องรอกัน
อ๋อเหรอ อ๋อ แล้วก็มี bathtub อยู่ตรงกลางเลยอืม
<laughs> ใช่ ค่ะ
สวยงามถือว่าเป็นห้องห้องน้ำที่
ใช่ค่ะ
สวยงามเลยตกแต่งอะไรอย่างงี้
อันนี้ก็เห็นวิวข้างนอกเหมือนกัน
โอ้บ้านนี้สระน่าเล่นมาก
ใช่ค่ะ ห้องนี้สระก็จะยาวกว่าแล้วก็กว้างกว่าด้วยนะคะที่สำคัญบริเวณในบ้านก็จะมีพื้นที่มากกว่าค่ะ
อืมอืม มากกว่า
ใช่ค่ะ
ก็เหมาะกับ Family อะเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าก็จะใหญ่ขึ้น
ใช่ค่ะ
นี่นั่งแช่ตรงนี้นี่สบายเลย
<laughs> ใช่ค่ะ แล้วก็มีวิวภูเขาวิวต้นไม้ตรงนี้
อืม
ก็จะสวยกว่า
อืม ถือเป็นสอง room type ค่ะ ที่ก้อยวันนี้ก้อยพาพี่การดูแต่จริงๆเขามีมากกว่านี้ ต้องเข้าไปดูในเว็บไซต์เอาว่าหน้าตาของห้องแบบต่างๆ
ใช่ค่ะ
อะไรเงี้ยเนาะอ่ะแต่วันนี้ขอบคุณก้อยมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห มาถึงที่ Rayavadee ค่ะคุณผู้ชม เรื่องของอาหารการกินนี่ต้องถามจากคนนี้เลยค่ะ เราอยู่กับคุณฝนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
เรามีหลายห้องอาหารไหมอะคะ
ครับผมเรามีอยู่ทั้งหมดสี่ห้องอาหารครับผม
อืม ในส่วนของกรอตโต้เนี่ย
ครับ
ตรงนี้เนี่ยบรรยากาศเป็นยังไง แล้วเสิร์ฟอาหารอะไรยังไงบ้างอะคะ
ครับผมส่วนกอตโต้นะครับค่อนข้างจะเป็นไฮไลท์นะครับ แล้วก็เป็นที่รู้จักของลูกค้าค่อนข้างจะเยอะมาก
อืม
นะครับผมก็เสิร์ฟเมดิเตอร์เรเนียนอาหารสไตล์นะครับ ทั้งอาหารกลางวันและก็ดินเนอร์
อืม
นะครับ เมนูจะใกล้เคียงกันมาก แต่ดินเนอร์เราจะเพิ่มตัวบาร์บีคิวไปซึ่งอยู่ใกล้ๆหาดนี้แน่นอนอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วก็ต้องมีซีฟู้ดค่อนข้างจะสดนะครับผม
อืมไม่ว่าจะนั่งมุมไหนนี่โรแมนติกทุกมุม
ยังไงก็สวย ยังไงก็สวยครับ
อ่า โดยเฉพาะที่กรอตโต้
เตกอโต้นี้แน่นอนเลยครับ ผมว่าอาหารหลักร้อยวิวหลักล้าน
อื
อ่า
ม ทิปฟลายชัวร์ประกันเดินทางในประเทศที่ดีที่สุดจากทิพยประกันภัยด้วยความคุ้มครองที่สูงถึง สี่ ล้านบาท ในราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบห้า บาท ซื้อง่ายผ่านช่องทางออนไลน์ เพียงแค่มีตั๋วเครื่องบิน แล้วคลิกไปที่ ทิปอินชัวร์ ดอท คอม สแลช ทิปฟลายชัวร์ ครอบคลุมทุกการเดินทางทั่วไทยให้คุณอุ่นใจตลอดทริปถ้ามาเที่ยวที่ภูเก็ตหรือว่าพังงาแล้วอยากจะออกไปเที่ยวพวกเกาะแกงน้อยใหญ่ต่างๆซิมิลันอย่างเงี้ยสุรินทร์อย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้เราต้องมาคุยกับว้าวอันดามันกันค่ะว่าเอ๊ะเขาจะมีเส้นทางอะไรบ้าง
คือของเราตอนนี้ก็ไปเกาะซิมิลัน
อ่า
เกาะสุรินทร์จังหวัดพังงานะฮะหลักๆ
อ่า
แล้วก็ตอนนี้ก็คือเราจะมีเป็นลักษณะเป็นเหมือนกับ private มากขึ้น ก็คือว่าลูกค้าสามารถที่จะมา romantic dinner หรือว่ามา
อืม
มาพาเพื่อนๆมา hang out ก็คือเป็นเขาหน้ายักษ์และเกาะภาพเกาะสองเกาะเนี่ยมีลักษณะการดำใต้น้ำที่ปะการังค่อนข้างแปลกและสมบูรณ์มากๆครับผม
อืมเป็นทัวร์แบบ
เป็น route เดียวกันหรือจะแยกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้
รูทเดียวกัน
เราค่อนข้างที่จะทำปรับให้กับเข้ากับคนไทยมากยิ่งขึ้น
อืม
ก็คืออย่างเช่นทั้งซิมิลันเงี้ยเมื่อก่อนเราก็ทำเป็นโปรแกรมปกติ
อ่า
แต่ตอนนี้เราก็เป็นซิมิลัน Escape ก็คือซิมิลันที่ไปเช้ากว่าปกติคอนเซปต์ของเราคือไปเป็นเรือลำแรกของเกาะซิมิลัน
อ่า จะได้แบบเป็นเจ้าของวิวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ตื่นเช้าหน่อยแต่อร่อยชัวร์
อ่าหรือใครสนใจจะไปรูทอื่นๆลองโทรเข้ามาถามที่ว้าวอันดามันได้หรือคลิกเข้าไปดูที่เว็บไซต์
ใช่ ใช่ครับผม ใช่ครับผมหรือเข้าไปใน
อ่า
Facebook Fanpage ของว้าวน้ำมันนะครับผม
ทิปฟลายชัวร์ประกันเดินทางในประเทศที่ดีที่สุดจากทิพยประกันภัย มาถึง Rayavadee ค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่ามีกิจกรรมอย่างหนึ่งที่มาแล้วต้องทำก็คือขึ้นไป viewpoint แต่จะเดินขึ้นเอง <laughs> เดี๋ยวกลัวว่าจะหลงที่นี่แบบต้นไม้ครึมมากให้คนนี้พาไปดีกว่าเราอยู่กับน้องเด่นแล้วค่ะสวัสดีค่ะเด
ครับสวัสดีคร่ับ
นค่ะ
ครับ
มี viewpoint ใช่ไหมที่นี่
ใช่ครับ
แล้วมันเดินยากไหมอ่ะ
การเดินเนี่ยนะครับ ก็ใช้เวลาไปกลับเนี่ยน่าจะไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมง
ไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
ครับ อยู่ที่ความฟิตของเราด้วยครับ นี่
ถ้าถ้าไม่ฟิตนะ
ถ้าไม่ฟิตก็ชั่วโมงนิดๆครับ
<laughs> แล้วทางเดินยากไหม
ทางเดินเนี่ยก็ เอ่อ ตอนแรกก็จะเดินทาง ทางราบไปก่อนนะครับ แล้วก็ทางขึ้นเนี่ย
อ่า
ความชันผมแนะนำเลยว่าประมาณ แปดสิบ องศาประมาณแปดสิบ
อย่างนี้เลยเหรอ
มันยังมี หิน
อ่า
หรือว่าเชือกคอยให้จับ
อ่า
อ่า และอย่างน้อยก็ต้องมีไกด์มี safety
อ่า อ่า
ให้กับลูกค้าด้วย
อ๋อ
อันนี้ก็จะดี ไฮไลท์ก็จะอยู่ตรงจุดชมวิว แล้วก็มองหาดสอง
อ่า
สองข้าง
อ่าที่มันเป็นอย่างนี้
อ่าสองด้านอยู่แล้ว
ใช่ไหมอ่า
ครับ ข้างทางก็จะไม่ ไม่
ก็ต้นไม
ไม่ค่อยมีอะไรเยอะมากอ่า
้อ่าก็จะมีต้นไม
ต้นไม้ทึบๆหน่อยเงี้ย
้ อ่า
ครับ
อุ้ยบางทีก็เหมือนเดินในป่าดิบๆอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
ว่าใช่ ๆ
จริงๆไม่เหนื่อยนะแต่บางช่วงอ่ะมันลื่นอ่ะฝนมันเพิ่งตกเนาะฝั่งนี้คืออะไรนะเด่น
ฝั่งนี้เป็นอ่าวน้ำเมาหรือว่าไร่เลตะวันออก
อืม ไร่เลตะวันออก
อ่าครับ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นไร่เลตะวันตก
ไร่เลตะวันตก
นะครับ
ตอนลงนี่แหละแทกลงไปเนี่ยเดี๋ยวจะดูเราสองคนเนี่ยสองคนนี้คงไม่ได้เขาไม่เท่าไหร่หรอกเรานี่แหละก้อยไม่ต้องขำคนอื่น
ตัวภาระแท้ๆเลยเนี่ย
ตัวภาระเลยเราสองคนเนี่ย โอ้โหคุณผู้ชมคะกิจกรรมที่ Rayavadee นี้แน่นจริงๆค่ะเมื่อวานเด่นพาขึ้นไปปีนเขาไปจุดชมวิวมาแล้วแต่ว่าเขามีกิจกรรมทางทะเลเยอะมากจะมีอะไรบ้างน้องถามคนนี้เลยเราอยู่กับน้องนัทแล้วค่ะนัทสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับคุณการครับ ครับ
อ่ะมีมีแบบเป็น complimentary ก็มีใช่ไหม
ใช่ครับถ้า complimentary ในโรงแรมของเราจะมีเป็น
อ่า
viewpoint ครับเมื่อวานที่ไปมาแล้วใช่ไหมครับแล้วก็จะมีเป็น
อ่าใช่
Big Bat Cave อันนี้ก็จะไปขึ้นไปชมวิวเหมือนกันเป็นหาดวิวของหาดพะนาง
อ่า อ่า อ
แล้วก็มีพวกโยคะอะไรพวกนี้ครับเป็น
ืม อ่า
complimentary ของเราหมดเลย
เขาก็จะมีตารางบอก
มีตารางว่าแต่ละวันจะทำอะไรบ้างครับผม
อ่าแต่ก็มีส่วนที่เป็น excursion ไปข้างนอกด้วย
ใช่ครับ
อ่า
อ่าก็จะมี หลักๆของเราจะมีไปเกาะพีพีครับอันนี้ก็เป็นที่นิยมของที่นี่แล้วก็เกาะปอดะ
อืม อ่า อืม อา
ทะเลแหวกอันนี้ก็เป็นอีกทริปห่นึ่ง
อ่า
แล้วก็มีเกาะห้องเกาะห้องนี้ก็สวยครับมีเป็นไฮไลท์เหมือนกัน
อืม อืม
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปกัน
อ่า
จะดูว่าจะมีอะไรพิเศษบ้างครับผม
นั่งเรือไกลไหม
ประมาณสามสิบนาทีครับ
สามสิบนาท
ด้วยเรือสปีดโบ๊ทนะครับสปีดโบ๊ท
ี อ๋อ นั่งเรือไปสามสิบนาที แล้วก็เข้าในเกาะห้องกัน
ใช่ครับ ใช่ครับเกาะห้องที่หลักๆคือที่เราไปจะมีเป็นเข้าไปในลากูน
อืม
จะเป็นชมวิวป่าโกงกางครับผมต้องไปช่วงน้ำขึ้น
อ่า อืม
ช่วงนี้คือช่วงเช้านี้น้ำจะขึ้นครับสามารถเข้าไปได้แล้วก็นั่งเรือชมถ่ายรูปได้หมดเลยแล้วก็จะมีบริเวณรอบๆก็จะมีเกาะเล็กเกาะน้อย
อืม อืม อ่า
หลายๆเกาะเราก็จะนั่งเรือชมวิวถ่ายรูปอะไรเงี้ยครับจะสวยมาก
อืม อืมอืม
แล้วก็เมนหลักคือบีชหาดเกาะห้องครับตอนนี้ก็ทำเป็นที่ชมวิวใหม่จุดชมวิว
อืม
viewpoint สามร้อยหกสิบองศา
เราขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้ครับ
เย
เดินขึ้น่ไปประมาณห้าร้อย ห้าร้อยกว่าขั้นนิดเดียว
ไม่เท่าปีนเมื่อวานนี้ใช่ไหม
ใช่ครับขึ้นขึ้นง่ายกว่านี้ครับ <laughs> อันนี้ถือว่าธรรมดาครับถ้าขึ้น viewpoint นี้ได้อันนู้นแบบสบาย
ถ้าถ้าปีนเมื่อวานได้ อันนี้ถือว่าธรรมดา โอเค จะได้เตรียมตัวถูก เมื่อวานเตรียมตัวไม่ถูก
<laughs>
โอ้โห ถึงสักที
เป็นไหมครับพี่การ
ก็เหนื่อยนิดหน่อยแต่เขาทำบันไดดีเนาะ
<laughs> นิดหน่อยอ่ะ ดีครับเพราะทางเดินเดินง่ายครับ
อ่าใช
เพราะว่าแบบบางทีเด็กหรือว่าคนสูงอายุก็สามารถขึ้นได้
่ แต่เมื่อกี้ก็เห็นเด็กขึ้นมาเยอะนะ
ใช่ครับมีเด็กๆก็ชอบขึ้นมาวิวข้างบนจะสวยครับ
อ่า อันนี้ถือว่าเป็นจุดเช็คอินใหม่
ใช่ครับเพิ่งสร้างเสร็จปีนี้เองครับผม
อ่า อื
เป็นจุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศาสามารถมองเห็นได้รอบทิศทางเลย
ม อ่า เอ๊ะเอ๊ะฝั่ง ฝั่งนู้นเป็นป่าเกาะเลยเนาะ
ฝั่งนี้ ถ้าใกล้นี้เป็นหมู่เกาะห้องครับและด้านหลังจะเป็นวิวของซังพังงาอ่าวพังงาด้านซ้ายมือของผม
อ๋อ อ่า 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 อ
แล้วก็ด้านืขวานี่จะเป็นเกาะพีพีอะครับ
ม อืม
พีพีพี
อืม
ครับผมด้านด้านหน้าผมจะเป็นอ่าวท่าเลนเป็นของกระบี่
อ๋อ
ฝั่งนี้
โอ้โห
ด้านหลังก็เป็นเกาะยาว
ก็อยากให้มากันเพราะว่าคนมากระบี่นะ
ใช่ครับ
อย่างสมมติมาที่ Rayavadee ก็มีทัวร์ออกมาทุกวัน
มีทัวร์ครับทุกวันครับ
อ่า
ถ้ามากระบี่แนะนำให้มาต้องมาที่นี่ครับ
ใช่หรือ
สักครั้งหนึ่ง
ปีที่แล้วถ้ามาแล้วยังไม่ได้ขึ้น เพราะอันนี้เขาเพิ่งเสร็จไง
เพิ่งเสร็จปีนี้ครับ
ก็ขึ้นมา ต้องบอกคุณผู้ชมค่ะว่ามาพักผ่อนที่ Rayavadee เนี่ยเหมือนได้ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติอย่างแท้จริงค่ะ เรียกว่าสมกับสิ่งที่เขาบอกเนาะว่าเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ แล้วโอ้โหกิจกรรมแต่ละอย่างนี้ ดีมากๆใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติอย่างแท้จริง อย่างเช่น พอมาถึงปุ๊บปีนขึ้นไปที่จุดชมวิวที่อยู่ใกล้กับโรงแรมอะค่ะ ที่มองลงมาแล้วเห็นเป็นเป็นโค้งอ่าวอะไรอย่างเงี้ยก็ มันอาจจะลำบากนิดนึงแต่ขึ้นไปแล้วคุ้มค่ามาก อีกกิจกรรมหนึ่งค่ะที่สามารถทำได้คือออกไปเที่ยวที่เกาะห้อง แล้วเดี๋ยวนี้เกาะห้องเนี่ยเขาจะมีจุดชมวิวที่ปีนขึ้นบันไดสาห้าร้อยกว่าขั้น ก็จะเห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งตรงนี้ก็ดีอีกเช่นกัน กลับมาเหนื่อยๆเนี่ยนะคะ มากินอาหารที่ร้านอาหารของที่นี่เนาะ โดยเฉพาะไฮไลท์อยู่ที่ The Grotto ค่ะ นั่งดินเนอร์ นั่ง private dinner ที่แบบว่าอยู่ใน ในถ้ำที่มันเป็นเหมือนถ้ำๆอะไรอย่างเงี้ย สวยงามมากอันนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนมีประสบการณ์แบบนี้กัน แต่อย่างที่บอกไปว่าได้ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติอย่างแท้จริง เพราะว่า ตื่นมาเราได้ยินเสียงนกเลยอะแล้วก็มีพวก สัตว์ต่างๆ อีกหลายชนิดที่แบบว่าบางอย่างก็หาดูยากเหมือนกัน แต่สามารถหาดูได้ที่นี่ เรียกว่าจะเป็นวันพักผ่อนของคุณที่มีคุณภาพอย่างแน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะ บอกเราด้วยว่าที่ไหนน่าพักน่าเที่ยว เดี๋ยว Awaycation ไปสำรวจให้ค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ได้เหลือเกิน โอเค แท็กแท็กเลย